มากินนำกัน ตัว
นี่ขาดตกบกพร่องเลย
อ่า เอาครับตอนสับตอนยังไงเลยนี่ก็นี่ก็สามสิบกีบครับ ก็คือกับกับกับพอหัวแหละครับว่ายังไงครับ กินคำยังไงมันค่อยแซ่บ นี่ครับตับวัว ตับวัวกินดิบได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าหมูเนี่ยบ่ปานใดครับ มันว่าจุตับ นี่ครับ เรื่อยๆเลย คันเทียนาครับ หั่น คันเทียนากับ ผมอบมาหน่อยหนึ่งบ่กิน บ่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 ได้ดิบครับเพราะว่ามันน้ำยำมันยำยากครับแต่ว่าเราอบหน่อยหนึ่งมันนี่ยำง่ายครับ ร้านเดิมนะครับที่ไปซื้อมานะครับ มากินนำกันพี่น้องจุอย่างเดียวอย่างอื่น กิน กินพวกพวกมีเลือดพวกมีหยังจังไดบ่ครับช่วงนี้ก็ เอาเดี๋ยว หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ อ่า เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวซา เอฟ ซี บ่าวจาครับมื้อนี้มามื้อนี้ให้บ่าวซาทักทายคุยกับพี่น้องกันเขาเนี่ย
บ้านนี่เกินขนาดแล้วบ้านนี่
เออ อืม
เติมมาไปเกินขนาด
เออพอแต่ เอฟ ซี
ก็เลย เดือด
เออเอาบอกไปแล้วซาบอกไป
เลยอื่นครับก็เลยอื่นแน่
เออ
วันนี้ขึ้นแล้วเหรอครับเพราะว่าพักผ่อนอยู่ เอาไปพักผ่อนมันเป็นอย่างหนึ่งอีก กินยาแก้ปวดหลังปวดเอวว่าได้อ่าน จนเบิดขวดแล้วนะ
กินยาแก้ปวดหลังปวดเอว กินยาเกินขนาดเท่านะ
ขนาด
ครับ
โอ้ยกินสามไม่ได้สัตว์ทีเดียวเบิดขวด
มาแล้วผมว่าเราซาต้องกินยาเกินหมอสั่งมา
เออเลยนะ
ครับ ครับทักทายพี่น้องครับมาแจ้งข่าวให้ พี่น้องทราบน้ำครับว่าเราซาขึ้นมาแล้ว
ผมปล่อย ปีสองพันสิบเก้า ประเทศ สหรัฐอเมริกามาปล่อยเชื้อ หมด <laughs> กินหน่อย เอาเอา ลิ้นเนี่ยตัวสวมมา ปล่อยเชื้อ ข้าวมาเช้าได้หัวดีครับ ไปทัวร์นะคนกันเลย
นี่ครับ ช่วงเนี้ยครับวันนี้ช่วงเนี้ยแล้วครับเอากระเจียวครับวันนี้ กินกันครับ
บ้านเบิ่งบ่ได้เลย <laughs> เอาไปใจนั่นเลย วนอยู่
สองสามมือเหมือนกันบาโลซาเรา
ไปไปเที่ยวครับไปต้องรู้จักอยู่
เออ อืมเรามีแกนย่านมีเสียดครับ เราหามาเห็น มีที่ขึ้นโดยตาเป้าได้
เอากีตาร์มาแล้วได้อย่างเงี้ยได้ ก็มันก้มรอดนั่นเจ้าของ รอดว่างขายของ
อ่าครับมานี่เรียบร้อยแล้วในระหว่างที่เบากัน โอ้แก้วได้ที่แล้วครับ
ผักหน้าตาเลย
เดี๋ยวนี้ก็แขนครับเพราะว่าข้าวคั่วมันออกหลายเดี๋ยวผมชิมกัน อืม อืม เรียบร้อยครับครับเนี่ยอืมเดี๋ยวไหนเพิ่น นั่นก็ว่ากันไป ครับอ่ะมาเนี่ยใส่ละ ตัวครับ นี่ครับกินน้ำมะนาว เอาครับบัด กินกันครับ เอามือกันนะ เอานี่ก้อนครับ อืม เอาเอาครับ นี่สุดยอดแล้วครับ นี่เป็นเนื้อครับ ซอยจุกิน น้ำคำยำแรง ผักซีผัก นี่มีกู ได้ยินเสียงหมาเห่าแล้วครับเพื่อน ข้างบ้าน เลี้ยงหมาครับ หามว่าได้ ครับ นี่ครับ ตับเห่า แซ่บๆครับ อืม อืม แซ่บครับ นี่พริกกลับอยู่ ถ้าอยากพริก ไม่อยากเข้าไป มึงอีก มันพอ ยาไหมยาไหม อืม แซ่บตัวครับ กินของพวกนี้ มันต้องกินน้ำปานะน้ำครับ มันค่อยไปกันได้ครับ นี่ อันนี้เป็นคันเทน่าว่าเราใส่กินไป จำได้ว่าคันเทน่าไหมอืม อืม อืมมันกินพี่น้องมึงเนี่ย อืมมันดีกินไหมอืม น้องถามบ้างอยู่ <laughs> มันสิได้ตัวเอาสะเอาจริงเหรอครับ เมื่อท่านดูนะครับจังหวะกล้อง ครับ อืม
ตรงนี้นะเขาฝานะครับมันร้อน <laughs> อุณหภูมิสูง
เออ น้อยตามจิบไม่น้อยครับบางกันกินห้อง <laughs> แซ่บบ่นี่ตามจิบ อืม กับแจ่มครับ
กินเนื้อครับ
ซอยจุครับ ซอยจุครับ
ครับ
นี่ครับนี่ครับ ฮะ พี่เนี่ย ได้กันแล้ว มาครับพี่น้องมา ผักกันมี เนื้อผักมาฮะ อืม โดยนี้เพิ่นก็ตั้งด้านตั้งอย่างหลายเลยครับ ผู้ที่เดินทางตัวนี้ครับ ให้ใส่แมสด้วยครับแมสคือผ้าปิดหน้าครับหน้ากาก
อากาศ
ถ้าบ่ใส่นี่ เพิ่นสิ อ่า ไอ้ มีปัญหาครับตัวนี้ว่าเก่า
อุณหภูมิมาดูอุณหภูมิครับ
ครับ ว่าเก่าจะเตือน ว่าเราบ่ปฏิบัติตาม กฎระเบียบครับ เพราะว่า อย่างน้อยนี่ คือมัน ห้ามออกจากบ้านปะ ผมว่า เพราะสาคิดว่านี่
แน่นอนครับไม่ออกจากบ้าน
อ่า
ถ้ามาจาก ทางไกลต้องไป ลง ทะเบียนว่ามาน้ำตรงต่อพยาบาลกำนันนะครับ
ครับต้องไปแจ้งผู้นำหมู่บ้านครับ
ถ้ามาผ่านนั่นเพิ่นก็ต้องกักตัวไว้ก่อนครับ มาจากเขตปริมณฑล
ปวดแล้วครับเจ้ากรุงเทพ สุจิมณฑลครับ ใส่เนี่ยเราจะ ชุมทางนี้
นนทบุรีปทุมธานี
อืม
สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม
อืมว้าย
กรุงเทพมหานคร
หมดแล้วครับ เป๊ะเลยครับ เราซาเราบังข่าวตลอดครับ มันเป็นธรรมดาเลยครับเราซา มือบ่สั้นเลยครับมือนี้บ่สั้น อืมหน่อย
ลองมีแบบครับเลยฟังเขา
กินหันหน้าใส่พี่น้องเนี่ยอืม น้องถามบ้างอยู่อืม อืมแซ่บๆเนี่ยเราซาเออ อืม ทำพวกพวกครับมึงแท้นั้นเนี่ย ทำพวกพวกเลย สู่ต่อไปเลยครับอืมพี่น้อง อืม เป็นกำลังใจให้ครับ ผู้ใดจะน่วงบ่เราซาตอนนี้เรากับ <laughs> แค่นี้แล้วครับ ไว้นั่นหรอกครับที่เขาพ่อน้อยๆนิดๆแต่ครับว่าเอาหลายดอกครับว่างหันนี่ผมก็สงสัยอยู่โอ้เป็นห่วงกันอยู่เลยครับอืม
เขาชั้นนะครับอัน
ใจดิขึ้นมาขึ้นเลยครับต้องเชื่อกันได้ ไว้มันไปทางเขาที่สนุก เดี๋ยวมือหลัง
โอ้ยกินยา
โอ้ยมีคนอยาก
กินยาสามไม่ได้เลยไป เที่ยวร้านจากที่ซีเนี่ย <laughs> สัตว์เดียวเบิดหมดเลย โอ้ยงูไปนะครับว่าหนึ่งคนนะ
อ่า เพราะว่าใจยาเกินขนาด หมอสั่งให้กินเม็ดเดียวเนาะสัตว์ไปหมดหาเม็ดนึงเลย
สมศักดิ์เภสัชแหละ โอ้เตียงเตียงนะ
<laughs> สู้ หูว่าครับสมศักดิ์สมศักดิ์เภสัชเนี่ย
ยากระใช้เสียนครับ
ยาใส่เสียน
พวกกันยาแก้ปวดดังปวดแอวพวกร่างแดง
ยาโคเทียมเกียนจี
ครับ
จวดพี่น้องจวด ยืมคำบอกผมว่าใส่เลยครับอ่ะ เอาละเอา จุ่มพี่น้อง แล้วหลังออกทงออกท้ายครับอืม หากินทงทางอืม บรรยากาศดีๆครับ อืม ผักเอาอยากกินผักด้วยแค่นี้ อืมจุ่มนี่แซ่บๆด้วยนี่ แนะนำนะครับ สำหรับ ช่วงนี้ก็ ต้องซื้อจากเขียงสดๆด้วยครับ ถ้าในตลาดครับผม ว่ามั่นใจ
นะ
ครับครับ ครับครับผม อืม ปึ๊บ คือเข้าไปอืม อืมว่าเราหลายหรอกครับนิดๆหน่อยๆ พอกินพอกินแซ่บนะครับ นี่ครับ อืม นี่ครับ จังอยู่แล้ว ของแซ่บอยู่กับผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ ครับ
กับแกมนะครับยกน้ำกินน้ำแล้วก็กินพริกว่าครับเนี่ยผมบอกเลยครับที่เด็ดเนี่ย
พี่น้องเห็นน้ำเนี่ยอืมจะไปดีกิน จุ่มไม่ไหลแก้วจุ่มไม่ไหลอืม ครับ อืมสิไหม พี่น้องสบายใจได้ไหม นี่ครับ ตับเนี่ยมัน แซ่บด้วยครับนี่ จุตับครับ ประเภท ผมว่าแน่ใจนะครับว่าร้านทั้งพี่น้องนี่ขายคือทั้งพี่บ่พอผมเป็นลูกค้าประจำเพิ่น เพิ่นเลยให้ตับหลาย คือผมบอกว่า ผมซื้อมากินให้พี่น้องเบิ่ง ครับ เพิ่นซื้อเพิ่นเพิ่นประจำครับ นี่เพิ่นเลย เอาให้ ครับ ปกติ ไม่รู้ว่าคนจะเอาให้บ่บุครับ แบบคนทั่วไปครับ ผมเคยไปซื้อหน้าเสียครับ เพิ่นบ่ให้เลย เพราะว่าเพื่อนก็จะเอานะครับ
นี่ดับเบิลมินนะครับเนี่ย
อืม
ดับเบิลมิน พักพักเรียนบ้านเฮานะครับ
พักเรียนต้นไหม
<laughs> พักกีฬา
ปักกีทาครับ
ผมมาเรียนเลยครับเรียนอ้อมหนองไงนี่แหละ คนไหนซา
อืม
ขายบ้านอยู่ มันพันเมตรนี่แหละ จะพูดว่า
เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี บาโรซ่าครับอืม บอกเลยแล้วครับ
บ้านใหม่ไปบ้านเขา
อ่า เพิ่นไปกิน
ไปบ้านใหม่
อ่า ยาเกินขนาด เดี๋ยวมื้อหลัง เจอกันไหมนี่เราไม่กินครับมื้อนี้ก็เวเลยเวลามาหลายแล้วครับ แซ่บอยู่ครับ แต่ว่ามันเวลามันเกินมาครับ ก็เลยสิได้อำลาพี่น้องไปก่อนครับเพราะว่าผมมันขั้นเกินไปหอด ยี่สิบนาที เดี๋ยวมันมันโดนไหมครับผมว่าจากสิบห้านาทีหรือ เรื่องเนี่ยเออบ่เกินสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดจังซี่มันก็พอฟังครับถ้ามันหลายยันพี่น้องเบื่อก่อนครับต้องเข้าใจนะครับ ทักทายพี่น้องไปโดนๆอยู่ครับ ครับ ยันพี่น้องเบื่อครับแต่ว่าให้คอมเมนต์มาเลยครับว่าเอาเวลาทำใดค่อยเหมาะสมผมจะได้กระชับได้ครับสำหรับอ่า นี่ครับทักทายกันครับเอาว่าซะ เอาแซ่บๆนะ มากันเลยเหงาเลยครับเรียมร้ายพี่น้องไว้แล้ว
เต็มปากเต็มคำนะครับ
อืม กิน
โอ้คำตาสวดเลยนะคนตาปีบเลย
เนี่ยกิน กินยิ้มกินเต็มเลย เอาครับ นี่ก็สมเวลาบางควรแล้วผมลาไปจากพี่น้องไปก่อนครับ จำนี่กันขอคำว่าสวัสดีครับเห็นไหมครับ มาซะ บอกพี่น้องเนี่ย
สวัสดีครับ
เออว่างครับ เราบอกหลายครับ